เมื่อฉันได้ยินว่าผู้ประทับจิตบางคนอ้างว่า
When I heard that some initiates
ตนเป็นพระศรีอริยเมตไตร
claim that they are
ฉันก็พูดกับ
Maitreya Buddha, I said to God,
พระเจ้าว่าขอพระองค์ทรงโปรด
oh, please,
ประทานให้กับพวกเขาคนใดคนหนึ่งได้ไหม
can you give it to any of them?
ฉันถึงจุดนั้น
I was, you know, at that point, a little exhausted from karma from all sides.
ฉันหมดแรงจากกรรม ทุกด้าน
God laughed and told me,
พระเจ้าหัวเราะ และบอกฉันว่า
no,
ไม่ได้ พวก เขาจะตายทันที
he will die immediately. He can't give you all the power.
พระองค์ ไม่สามารถให้พลังทั้งหมดแก่
Number one, you will be dead.
คุณได้
You can't bear it.
ประการ แรกคุณ จะตาย คุณไม่สามารถทน
Number two,
ได้ประการ
the master has to share with many disciples
ที่สองอาจารย์ต้องแบ่งปันกับลูก ศิษย์จำนวนมากและเก็บไว้บางส่วนเพื่อ
and save some for yourself.
ตัวท่านเอง
So please don't make a clown of yourself.
ดังนั้นโปรดอย่าทำให้ตัวเองเป็นตัวตลก
<laughs>
โอ้พระเจ้า
Oh God,
โรงละครที่ราคาถูกเกินไป
it's too cheap theater. It's a
มันเป็นสำเนาที่เสื่อมมาก
very degraded copy. And you
และคุณตัวคุณเอง
yourself know it very well because you know nothing.
ก็รู้ ดีมาก เพราะคุณไม่รู้อะไรเลย
You're too low.
คุณต่ำเกิน ไป
Otherwise, you wouldn't claim like that.
มิ ฉะนั้นคุณจะไม่อ้างเช่นนั้น
Look at other so-called masters
ดูคนที่เรียกว่า อาจารย์
in front of you.
ที่อยู่ตรงหน้าคุณสิ อย่างเช่น
Like, for example,
เด็ก พุทธะที่มีชีวิต
Living Buddha boy
และรูมา
and Roma, whatever.
อะไรก็ตาม
Yeah,
มันคือรู อินไม่ใช่
it's ruin, not Ruma.
รูมา ถูก มากตลกมาก
So cheap, so ridiculous. Even I myself can't bear it.
แม้แต่ตัวฉัน เองก็ทนไม่ ได้มันน่าสะอิดสะเอียนมาก
It's so sickening.
เจินตำหรือ
This Trang Tam
รูมานี้
or Ruma
จงใจตีความหมาย
deliberately misinterpreted my old poem to claim successorship.
บทกวีเก่าของฉันผิดเพื่ออ้างสิทธิ์ในการสืบทอด และผู้ชายคนนั้นฉันไม่
And that guy,
ต้องการเปิดเผยชื่อของเขา
I don't want to reveal his name yet,
ในตอนนี้ เพิ่มคำใหม่เปลี่ยนแปลงพระสูตร
added some new words, altered the sutra
เพื่ออ้าง สถานะพระศรีอริยเมตไตร
to claim Maitreya status. Then
แล้วเรียกตนเองว่าเป็นมหา
call himself
อาจารย์
a great master. They stole my teaching and give half-baked
พวกเขาขโมยคำสอน ของฉัน และให้การประทับจิตแบบครึ่งๆกลางๆ
initiation to trusting vulnerable people
แก่คนอ่อนแอที่ไว้วางใจ ผู้ไม่ได้รับพระพรและนิมิตที่แท้จริง
who don't have real blessing and visions
ตามที่พวกเขาควร ได้
as they should do from initiation.
ตั้งแต่ประทับจิต พวก เขากล้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร
How dare they do such and claim such
และอ้างเช่นนั้นใน
in the eyes of all the Buddhas
สายตา ของเหล่าพระพุทธเจ้าทั้ง ปวง
in all the transparent
ในจักรวาลที่โปร่งใสทั้งหมด
universes? They must be demons themselves
พวกเขาต้องเป็นปีศาจเอง เป็นผู้ที่อยู่อาศัยในนรก
to be the anti-heavens,
ที่ต่อต้านสวรรค์
hell dwellers.
เมื่อฉันอ่านซ้ำพระสูตรฮวาเงียม
When I reread the uh, Hua Nghiem Sutra
หรืออวตังสกสูตร
or Avatamsaka Sutra,
ก็ ไม่มีเรื่องแบบนั้นอยู่ใน
there was no such thing in there.
นั้น ตำรวจ เนปาลจับกุมราม
Nepal police has arrested Ram Bahadur, the self-claimed spiritual leader, who's also known as Buddha Boy.
บาฮาดูซึ่งอ้างตนเองว่าเป็นผู้นำทาง จิตวิญญาณซึ่งเป็นที่ รู้จักในนามเด็กชาย พุทธะตอนนี้เทพบุรุษกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหา
Now, the God man is facing allegations of abductions and rape of his followers.
เรื่องการลักพาตัวและข่มขืนผู้ติดตามของเขาเจ้าหน้าที่กล่าวว่าพวกเขาได้จับกุมชายวัย
Now, the authorities said that they arrested the thirty-three-year-old man from a house in the outskirts of the capital city of Kathmandu.
สามสิบสามปีราย นี้จากบ้าน หลังหนึ่ง ในชานเมืองกาฐมัณฑุ เมืองหลวง
They also confiscated
และยังยึดธนบัตรมูลค่ากว่าสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย
banknotes amounting to over two hundred twenty-seven thousand dollars. Now, officials also found foreign currencies amounting to twenty-three thousand dollars.
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังพบ สกุลเงินต่างประเทศจำนวน สองหมื่นสาม พันดอลลาร์สหรัฐ ท่านอาจารย์ที่เคารพและทีมงานโทรทัศน์
Kính bạch sư phụ và kính gửi đội ngũ truyền hình Vô Thượng Sư.
สุพรีมมาสเตอร์ที่รัก เป็น เวลาสามสิบ
Đệ tử được sư phụ truyền tâm ấn đến nay đã tròn ba mươi hai năm.
สองปีแล้วที่ฉันได้รับการ ประทับ จิตจากท่านอาจารย์ วันนี้ฉันอยากจะเป็นพยาน
Hôm nay, đệ tử xin làm nhân chứng cho những lời sư phụ nói về ác quỷ Trần Tâm.
ถึงคำพูดของ อาจารย์เกี่ยวกับปีศาจเจินตำฉัน เก็บเรื่องนี้
Câu chuyện này con đã giữ kín mấy chục năm nay vì chính hắn đã nói
ไว้เป็น ความลับมานานหลาย สิบปีเพราะเขาพูดว่าชื่อ เสียงของธรรมทูต
thanh danh của người sứ giả nằm trong tay nhà ngươi.
อยู่ในมือของคุณ ในปีหนึ่งเก้า
Vào năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu, lúc hắn về Âu Lạc Việt Nam giả làm sứ giả Quán Âm, con có tham gia vào nhóm làm việc giáo lý.
เก้าหก เมื่อ เขากลับมาเอา ละโดยแสดงตนเป็น ธรรมทูตกวนอิม ฉันได้เข้าร่วม กลุ่มคำสอน ของท่านอาจารย์ ตอน นั้นฉันอายุเ พียงยี่สิบ
Lúc đó con mới tròn hai mươi tuổi.
ปีกลาง ดึกเขาเรียกฉัน เข้าไป ในห้องส่วนตัว
Vào lúc nửa đêm hắn gọi con vào phòng riêng và xâm hại tình dục đồng giới với con.
ของเขาและคนเพศ เดียวกันก็ล่วงละเมิด ทางเพศฉันฉันเสียใจ มากเพราะฉัน
Lúc đó con thật khủng hoảng tinh thần
คิดว่าธรรมทูตของท่าน อาจารย์ ควรเป็นนักบุญผู้
vì con nghĩ một sứ giả của sư phụ phải là một thánh nhân cao quý, sao lại làm chuyện trần tục ghê gớm như vậy.
สูงส่งแต่เขากลับทำการ กระทำที่เลวร้าย เช่นนี้ อย่างไรก็ตามเนื่องจาก
Nhưng vì lòng tin tuyệt đối nơi sư phụ nên con xem như không có gì xảy ra và tiếp tục làm công việc giáo lý cho sư phụ.
ศรัทธาในตัวท่านอาจารย์ อย่างที่สุด ฉันจึงทำเหมือนกับ ไม่มีอะไรเกิด ขึ้นและทำงานใน กลุ่มคำสอนของท่าน อาจารย์ต่อไป
Và sau đó rất nhiều lần hắn lại làm điều đó với con và dặn dò con không được nói ra.
และหลาย ครั้งหลังจากนั้นเขาก็ ทำแบบเดียวกัน กับฉันและสั่งไม่ให้ฉันพูดออกมา เรื่องที่เขา
Về việc hắn nói là sư phụ truyền kế vị cho hắn,
กล่าวอ้างว่าท่านอาจารย์ ส่งต่อตำแหน่งให้ เขามาจากประโยคของอาจารย์ที่
đó là hắn lấy câu trong bài di chúc của sư phụ, trong đó có tên của hắn,
เขาเอา มาจากบท กวีของอาจารย์เจตจำนงของฉันซึ่งมีชื่อของเขาอยู่โลกนี้ไม่มี
rời cõi trần tâm.
อะไรเลยที่จะให้ฉันเสยกอยเจินตำมันเป็นเพียง
Chú thích từ sư phụ, đó chỉ là một bài thơ, trong bao nhiêu bài thơ của sư phụ, không ăn nhằm gì đến hắn.
บทกวีของฉันบทหนึ่ง ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขา
Trần Tâm ở đây hay bất cứ ở đâu,
เจินตำที่นี่ หรือที่ไหนเขียนด้วยตัว
không viết hoa,
เล็ก
viết chữ nhỏ thường,
ตัว ธรรมดาไม่ใช่ชื่อ
không phải là tên, chỉ có nghĩa là cõi thế gian,
คนแปลว่า เฉพาะอาณาจักรทางโลก
cõi hồng trần,
โลกีโลก ใบนี้
thế giới này. Là tên thì phải viết hoa chữ trờ,
ถ้าเป็นชื่อต้อง เขียนด้วยตัวพิมพ์ ใหญ่
chữ tờ. Sư phụ chưa bao giờ gửi Trần Tâm về Âu Lạc Việt Nam để làm sứ giả Quán Âm.
ฉันไม่เคยส่งเขาไป เอาหลักเพื่อเป็น ธรรมทูตกวนอิม คนที่แต่งงานแล้วมีลูกและ
Người có vợ con không bao giờ được địa vị này, chỉ người xuất gia mới có thể là vậy.
ภรรยาไม่สามารถมี ตำแหน่งนี้ได้ มี แต่พระหรือแม่ชี เท่านั้นที่จะเป็นได้ เขาเป็น คนหลอกลวงอย่างแท้จริง
Hắn là tên giả mạo.
การ กระทำเช่น
Hắn mạo xưng như thế là chuyện làm phi pháp.
นั้นก็ผิดกฎหมาย เช่นกันเขาไม่เคยขอ ฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
Hắn không bao giờ hỏi sư phụ về việc này, không ai nói gì cả về tên này với những vụ hỗn độn liên quan đến việc này.
ไม่มีใคร เคยบอกฉันเลย เกี่ยวกับชื่อนี้พร้อมเรื่องวุ่นวาย ต่างๆมากมาย
My Will,
ความปรารถนาของฉันบทกวีที่เขียน
poem written by Supreme Master Ching Hai Vegan in nineteen seventy-nine in Germany,
โดย ท่านอนุตราจารย์ ชิงไห่วีแกน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าที่ประเทศเยอรมนี
originally in English,
ต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษ
translated by the editors from the poetry collection The Lost Memories, printed by Jia Huang Printing Company in Taiwan
แปลโดยบรรณาธิการ จากหนังสือรวมบทกวี ความทรงจำที่สูญหายพิมพ์โดยบริษัทการ พิมพ์เจียหวัง ในไต้หวัน
or Formosa.
เอ็มกล่าวว่าบทกวีนี้ถูก
M said,
เขียนขึ้น
this poem was written when she was still in the world,
เมื่อ ท่านยังอยู่ทางโลก มีพันธะอยู่ในเยอรมนี
engaged in Germany, long before she left home to search for enlightenment.
นานก่อน ที่ท่านจะออกจากบ้าน เพื่อแสวงหาความรู้แจ้ง
No one knew this poem before she became known as
ไม่มี ใครรู้จักบทกวีนี้มา ก่อนที่ท่านจะได้รับการขนานนาม
Supreme Master Ching Hai,
ว่าท่านอนุตราจารย์ชิงไห่
not related at all to her work before and after that,
ไม่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน เลย ทั้งก่อนและหลัง
least of all to a fake,
ยิ่งไม่มีทางเกี่ยวข้องกับจอมปลอมเพื่อผล ประโยชน์อย่างเจิน
for-profit like Trần Tâm.
ตำด้วย
He used it to manipulate innocent, vulnerable people by his evil intention.
เขา ใช้มันเพื่อหลอกลวงคนบริสุทธิ์ และเปราะบาง ด้วยเจตนาชั่วร้ายของเขา
Nếu ngày mai trần gian tôi từ giã, gia sản này xin để lại cho anh. Ngoài anh ra là quyến thuộc ân tình, trên cõi thế chẳng còn ai thân thiết. Di chúc đây vài hàng tôi xin viết, tay run run, tay run run, lòng cũng thấy mềm say. Nắn nót tên ai từng nét vơi đầy, người thừa kế gia tài tôi hiện hữu. Dấu tay in hằn con tim bận bịu, tình ngậm ngùi theo dấu mực loáng qua. Gia sản đây anh hãy nhận làm quà, dăm mảnh áo một tủ tiền trống rỗng. Sách với thơ chưa bao giờ ấn tống, không kim cương, không vàng bạc lụa là. Có còn chăng, có còn chăng những lời thơ vô giá? Người yêu ơi, xin gìn giữ vẹn hư tròn. Bởi vì anh mà nguồn thơ rộn rã trong canh thâu, hay những giấc mộng tan. Nên biết lòng tôi sẽ vui vô hạn, rơi cõi trần tâm chẳng bận luyện thương.
Vì từ khi anh biện biệt xa phương, đời đã lãng chìm dần trong cõi chết. Tôi vẫn biết là cuồng điên vô ích, là dại khờ, là vớ vẩn ngu si. Nhưng lòng tôi, nhưng lòng tôi, một cõi lòng tha thiết đã theo người trên mỗi vết chân đi. Xin gìn giữ chút gia tài bé nhỏ, dù thân này còn lê lết hay không. Dẫu phù sinh còn ngược xuôi lần nữa, thì đời tôi sống thác có ai mang.
บทกวีนี้และบทกวีอื่นๆอีกมากมาย
This and many more poems by Supreme Master Ching Hai
โดยท่าน อนุตราจารย์ชิงไห่ วีแกน ดาวน์โหลดฟรีได้ที่
Vegan are free for download at supreme master T V dot com forward slash poems and S M C H books dot com.
ในช่วงวันตรุษ
Rồi Tết năm đó, hắn tổ chức khoảng hơn hai mươi xe gắn máy toàn thanh niên nam nữ cùng với hắn khởi hành từ Long Khánh về miền Tây chơi.
จีนปีนั้น เขาได้จัดทริปกับ กลุ่มชายหนุ่มและ หญิงสาวที่ขี่ มอเตอร์ไซค์มากกว่ายี่สิบ คันจากลอง คานไปยังสามเหลี่ยมปาก แม่น้ำโขง
Khi đến Long An thì có hai bạn nữ đã đâm vào xe tải đi ngược chiều và tử vong tại chỗ.
เมื่อไปถึง จังหวัดลองอัน ห ญิงสาวสอง คนชนกับรถ บรรทุกที่วิ่งสวนทางมาเสียชีวิตทันที อย่างไร ก็ตามเขายังคงไม่
Thế nhưng hắn vẫn dửng dưng lạnh lùng đi chơi tiếp tục.
แยแสและเดินทาง ต่อไปวันนี้ฉันขอ สาบานอย่างจริงจังว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง
Nay con xin tuyên thệ đây đều là sự thật.
ท่านอาจารย์สอน
Sư phụ dạy không nên nói xấu người khác, nhưng nay sư phụ nói người thế gian phải biết, nên con xin làm nhân chứng để cho người thế gian rõ hơn về tên ác quỷ này.
เราไม่ให้พูดให้ร้ายผู้อื่นแต่ตอนนี้ท่าน อาจารย์พูดว่า ชาวโลกต้องรู้ดังนั้น ฉันจึงเป็นพยานที่จะ เปิดเผย เพิ่มเติมเกี่ยวกับปีศาจตัวนี้ขอให้ท่านอาจารย์อยู่บนโลก
Đệ tử xin cầu nguyện sư phụ sẽ ở lại mãi mãi với địa cầu xinh đẹp này.
ที่สวยงามใบ นี้ตลอดไป ฉันขอให้ทีม งานโทรทัศน์
Kính chúc đội ngũ truyền hình Vô Thượng Sư sức khỏe dồi dào và tràn đầy ân điển của Thượng Đế.
สุพรีมมาสเตอร์ มีสุขภาพ แข็งแรง และขอพระคุณจากพระเจ้า
Đệ tử từ Âu Lạc, Việt Nam.
ลูกศิษย์ของท่าน จากเอาหลัก เมื่อคุณได้รับการประทับจิตเข้าสู่วิธีกวนอิม
When you are initiated into the Kuan Yin method by an enlightened
โดยอาจารย์ผู้รู้แจ้ง
master, you have only a certain amount of power to
คุณจะมีพลังเพียง จำนวนหนึ่ง ที่จะยกระดับ ตัวเอง
uplift yourself, to protect yourself and
เพื่อปกป้องตัว เอง และคนบางรุ่นของคุณ
some of your generations. And
และ แน่นอนถ้าคุณเป็นคนดีเก้าชั่วอายุ
if you're good, of course, nine generations will be
คนจะได้รับการปลดปล่อยทั้งหมด
all liberated.
แต่นั่นอาจแค่สำหรับคุณ
But that is only for you and your loved ones, your friends, and
และคน ที่คุณรักเพื่อนของ คุณ และสัตว์ เลี้ยงของคุณเท่านั้น
even your pets, perhaps.
ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัว
It depends on how large your family and clan.
และตระกูลใหญ่แค่ ไหน แต่มันไม่เพียงพอ
But it's not Enough for you to go out and proclaim yourself as a master and
ที่คุณจะออกไปประกาศตัวเอง ว่าเป็นอาจารย์และประทับจิตให้ผู้อื่นและปลดปล่อยพวกเขาไม่คุณต้องได้รับอนุญาตจากพระเจ้า
kind of initiate other people and liberate them. No, you must have God's permission
และการแต่งตั้งจากพระเจ้า
and God's appointment. And then God will give you enough power to liberate others.
แล้ว พระเจ้าจะประทานพลังที่เพียงพอแก่คุณเพื่อปลดปล่อยผู้อื่น ในโลกนี้
You can't have too much power in this world.
คุณไม่สามารถมี พลัง มากเกินไปได้
As a newling, just uh, as a baby,
ในฐานะเด็กใหม่ เป็นทารก ยังกินอาหารผู้ใหญ่ไม่ได้
can't have adult food. And the physical body cannot absorb all that in one go.
และในร่าง กายภาพนี้ก็ไม่สามารถดูดซับได้ทั้งหมด ในคราวเดียว
So
ดังนั้นใครๆก็รู้
<laughs> everybody knows that you are fake.
ว่าคุณเป็นของ ปลอม อย่าลดค่าตัวเอง
Don't degrade yourself. The whole universe says no.
จักรวาลทั้งมวลก็ รู้
God knows.
พระเจ้ารู้และคุณรู้
And you know. You know that you are no one, nobody.
คุณรู้ ว่าคุณไม่ใช่ใคร
So just try to calm down, meditate for yourself,
ไม่ใช่ใคร เลย ดังนั้นแค่พยายาม สงบทำสมาธิเพื่อตัวคุณเอง
your families and your clans.
ครอบครัวและตระกูลของคุณ
That's just a lot of work already.
งานก็มาก แล้ว
Being a master, you have to have
การเป็น อาจารย์ คุณต้องมีพลังเพียงพอจากหลายกัปหลายกัลป์
enough power from eons and eons of time of practice
ตลอดจนการฝึกฝนและการเชื่อมต่อ
and
กับพระเจ้า
connection with God,
และต้องได้รับอนุญาตจาก
and have to be permitted by God and other universal hierarchy.
พระเจ้า และลำดับชั้นสากลทั้งหมด
You can't just play with God's power, with universal judgment.
คุณไม่ สามารถล้อเล่น กับพลังของพระเจ้า ได้กับการตัดสินของจักรวาล
You can't just cheat,
คุณไม่สามารถโกงได้
can't just lie to the whole universe.
คุณไม่ สามารถโกหก ทั้งจักรวาลได้
Okay?
ณเวลาประทับจิต
At the time of initiation, we talk about that already.
เราพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว
You should keep quiet. You should not uh,
ว่าคุณควร เงียบไว้ คุณไม่ ควรเปิดเผย
reveal what you learn to others,
สิ่งที่คุณเรียนรู้ให้กับผู้อื่น
because the verbal instruction alone is nothing.
เพราะการสอนด้วย วาจาเพียงอย่างเดียวไม่มีประโยชน์อะไร เป็นพลังของ
It's a master power that lifts you up,
อาจารย์ที่ยกระดับ คุณชำระล้างคุณ
cleanses you, and helps you to improve
และช่วยให้คุณพัฒนาจิตวิญญาณให้ดียิ่งขึ้น
spiritually further.